นี่แนทนะพนักงานใหม่
สวัสดีค่ะคุณนัท แนทฝากตัวด้วยนะคะ
น้องผู้หญิงคนนี้เนี่ยถ้าผมเคลมได้นะผมสบายไปทั้งชาติแน่
เรื่องนั้นน่ะไม่ใช่ปัญหา แต่ปัญหา
อ๋อ สวัสดีครับพี่เค
แนท นี่คุณนัทครับหัวหน้าแผนกที่เราจะต้องร่วมงานด้วย ส่วนนี่แนทนะพนักงานใหม่
สวัสดีค่ะคุณนัท แนทฝากตัวด้วยนะคะ
ยินดีเลยครับ
พี่ฝากด้วยแล้วกันนะ
พี่เคพี่ก็รู้อ่ะฝีมือการเทรนของผมเป็นยังไง
เออ เทรดนี่ดีแล้วกัน
ว่าไงแก เฮ้ย นี่แกจบโทแล้ว แล้วจะกลับมาไทยอาทิตย์นี้เหรอ งั้นเดี๋ยวฉันพาแกไปฉลองนะ โอเค จ้า ไว้เจอกัน
<coughs> น้องแนทครับ ได้ยินว่าใครจะมาครับ
อ๋อ เพื่อนแนทค่ะ พอดีว่าเขาไปต่อโทที่เมืองนอก ใช่ แต่ว่าจะกลับมาแล้วนะคะ ก็กะว่าจะพาเขาไปฉลองอะค่ะ
ดีเลยครับน้องแนทพี่มีร้านอาหารอร่อยอร่อยบรรยากาศดีอยากแนะนำน้องแนทเอาไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะพี่นัท แนทมีร้านประจำตั้งแต่สมัยเรียนอยู่อะค่ะ แนทกับเพื่อนชอบไปทานร้านนี้อร่อยมากเลยนะคะ
ต้องอร่อยมากๆแน่เลยอ่ะ เออน้องแนทครับ พี่อยากเลี้ยงข้าวน้องแนทถือว่าเป็นการต้อนรับน้องใหม่นะครับ เย็นนี้เราไปกินข้าวกันนะครับ
เออคือพี่นัทคะไว้วันอื่นได้ไหมคะพี่นัทพอดีแนทมีนัดกับ
อย่าปฏิเสธพี่เด็ดขาดเลยครับน้องแนทพี่เนี่ยไม่ค่อยว่างเลยครับ
เออแต่ว่าวันนี้แนทไม่ว่างจริงๆอะค่ะ
ถือว่าเป็นคำสั่งครับน้องแนทพี่มีเรื่องงานต้องคุยด้วย ร้านนี้เลยครับน้องแนท บรรยากาศดีอาหารก็อร่อยมากเลยครับ
ค่ะ
เผื่อว่า น้องแนทจะเปลี่ยนใจพาเพื่อนมาเลี้ยงร้านนี้ก็ได้นะครับพี่กับเฮียเจ้าของร้านร้านนี้เนี่ยสนิทกันมากเลย เรียกได้ว่าเป็นพี่น้องเลยก็ได้ครับ
อืม ดีค่ะ
เดี๋ยวเชิญน้องแนทด้านในเลยนะครับ พี่หิวมากแล้วครับน้องแนทสั่งได้ตามสบายเลยนะครับมื้อนี้พี่เลี้ยงเอง
สวัสดีค่ะ มาทั้งหมดกี่ท่านคะ
แกก็เห็นอยู่ว่ามากันอยู่สองคน นี่ แกเป็นพนักงานใหม่ใช่ไหม ถึงไม่รู้จักฉัน เดี๋ยวก็เฮียไล่ออกซะเลยนี่ ไปไหนก็ไปเลยไปไปพ้นหน้าฉันเลยไป
อืมแนทขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะพี่นัท
ได้เลยครับน้องแนท ห้องน้ำทางด้านนู้นเลยนะครับ อิ่มไหมจ้าน้องแนทอยากสั่งอะไรเพิ่มไหมครับ สั่งได้ตามสบายเลยนะเลือกหาแพงๆได้เลย
แค่นี้ก็เกรงใจพี่นัทมากแล้วค่ะ
ผมกับเฮียเจ้าของร้านเนี่ยซีปึกเลยเพราะผมช่วยเหลือเขามานานส่วนราคาเนี่ยเขาคิดผมไม่แพงหรอกนะครับเผื่อน้องแนทจะเปลี่ยนใจอยากที่จะพาเพื่อนมาเลี้ยงที่นี่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมขอส่วนลดให้
ขอบคุณมากค่ะ เอ่อพี่นัทคะแนทมีอะไรจะบอกอะค่ะ
เออนั่นไงมาพอดีเลยเดี๋ยวผมแนะนำให้รู้จักนะครับ เฮีย น้องแนทครับ นี่เฮียเจ้าของร้านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เฮีย นี่น้องแนทน้องที่ทำงานผมเอง เออเฮียครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยน้องแนทเขาจะพาเพื่อนมาเลี้ยงที่นี่ ช่วยดูแลด้วยนะเฮีย
อืม นัด เฮียมีเรื่องจะบอกว่ะ
โอ้ย เอาไว้ก่อนนะเฮียอย่าเพิ่งทวงเงินที่ผมหน้าแตกตอนนี้เลย แล้วมือนี้เนี่ย ลงบัญชีผมไว้เหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวสิ้นเดือนเนี่ย ผมเคลียร์ให้ น้องผู้หญิงคนนี้เนี่ยถ้าผมเคลียร์ได้เนี่ยผมสบายไปทั้งชาติแน่
เรื่องนั้นนะไม่ใช่ปัญหา แต่ปัญหาผู้หญิงที่แกกำลังจะเคลมอยู่อะแฟนฉัน
ตลกเลยเฮียอย่ามาอำผมเลย ไม่ผมไม่เคยเห็นเลย
ก็เพราะฉันเพิ่งกลับมาจากเมืองนอกนะสิ
แล้ววันเนี้ยเฮียก็นัดกับแนทไว้ แต่เขาบอกว่าพี่ที่ทำงานบังคับเขาให้มากินข้าวด้วย ฉันนึกไม่ถึงเลยว่าจะเป็นแกไอ้นัทที่พาเขามาร้านฉันอะ
เออแล้วทำไมคุณแนทไม่เห็นเคยบอกผมเลยครับว่าเป็นแฟนกับเฮีย
เน็ตไม่มีโอกาสได้พูดเลยค่ะ คุณนัทอะเออออยู่คนเดียว แถมยังทำพฤติกรรมไม่ดีแบบนั้นใส่เด็กเสิร์ฟอีกอะ
สวัสดีค่ะ มาทั้งหมดกี่ท่านคะ
แกก็เห็นอยู่ว่ามากันอยู่สองคนเนี่ยแกเป็นพนักงานใหม่ใช่ไหมถึงไม่รู้จักฉัน เดี๋ยวก็เฮียไล่ออกซะเลยนี่ไปไหนก็ไปเลยไปไปพ้นหน้าฉันเลยไป
เดี๋ยวเน็ตขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะพี่นัท
อ๋อได้เลยครับน้องแนทห้องน้ำเนี่ยทางด้านนู้นเลยนะครับ
พี่นนท์คะแนทอยู่ที่ร้านค่ะ พี่นนท์รู้จักพี่นัทไหมคะ เขาบอกว่าเขาสนิทกับพี่นนท์มากเลยค่ะ
อืม งั้นแนทรอพี่ที่ร้านนะ แล้วอย่าเพิ่งบอกไอ้นัทว่าเราเป็นอะไรกัน พี่กำลังไป
ค่ะพี่นนท์เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ
สิ่งที่เฮียไม่ชอบ คือการที่แกชอบอวดเบ่ง ชอบคุยโม้ ทั้งๆที่แกไม่มีสิ่งที่แกคุยโตไว้ เฮียรักแก เพราะว่าแกเป็นลูกน้องเก่า แต่แกกลับเอาไปหลอกคนอื่นเพื่อหวังร้าย โดยเฉพาะแนทแฟนของเฮีย
ผมต้องขอโทษเฮียด้วยนะครับผมนี่มันชั่วจริงๆเลยอะเฮียยกโทษให้ผมด้วยนะครับ
แกเอาเงินที่ยืมเฮียมาคืนให้หมด ไม่งั้นน่ะ ฉันเอาเรื่องแกแน่ ส่วนอาหารมื้อนี้เฮียเลี้ยงเอง
พี่นัทคะ คนเราเนี่ยไม่จำเป็นที่ต้องทำตัวให้ดูรวย ดูหรู ดูแพงหรอกนะคะ เพราะความจริงแล้วคนที่เขามีมากกว่า อาจไม่จำเป็นต้องอวดใคร ไปเถอะค่ะพี่นนท์